ปกติหายใจทางจมูกจะไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด ถ้าหายใจทางปากจะไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดเหมือนกันไหมคะ เออลูก เราเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน ในร่างกายเราเนี่ยมีที่เดียวที่แลกเปลี่ยนแก๊สได้ก็คือที่ปอดลูก แปลว่าหายใจยังไงเนี่ยมันก็ต้องไปปอด แต่มันไปปอดได้ยังไง ไปดู อันเนี้ยคือช่องปากใหญ่ๆนี่คือลิ้นนะครับ ข้างบนเนี่ยคือโพรงจมูกที่เราหายใจนะ ปากกับจมูกเนี่ยมันจะมาเชื่อมกันด้านหลังตรงนี้ก่อนเราเรียกว่า oropharynx ไม่ต้องจำชื่อ แล้วมันจะแยกเป็นสองท่อครับ ท่อลมอยู่ข้างหน้า ท่ออาหารอยู่ข้างหลัง ท่อลมเนี่ยลงไปปอด ท่ออาหารข้างหลังเนี่ยลงไปกระเพาะอาหารจำง่ายๆครับ เวลาที่เขาอืมเนี่ยโดนหลอดลมก่อนเลยหายใจไม่ออกตัวยังไง ทีนี้เวลาเราหายใจนะครับ ไม่ว่าจะทางจมูกหรือปากนะ อากาศวิ่งตืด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 เข้าท่อหน้าลงไปปอด ถ้าจากปากละอากาศวิ่งตืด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 เข้าท่อหน้าลงปอดเหมือนกัน คือยังไงเขาก็ต้องไปปอดเข้าใจไหมลูก แล้วถ้ากินข้าวล่ะ อาหารก็จะวิ่งตืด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 ไปท่อหลัง แล้วกินทางจมูกได้ไหม ได้ เคยเห็นคลิปกินลอดช่องทางจมูกไหม อย่าไปทำตามนะ ลอดช่องวิ่งตืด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 เข้าท่อหลังเหมือนกัน เห็นไหมว่ามัน cross กันอยู่ ร่างกายทำยังไงให้มันไปถูกช่องครับ อย่างแรกเลยหลอดอาหารตอนที่ยังไม่มีอาหารมาเนี่ยมันจะตีบ แต่หลอดลมเนี่ยเขาจะมีกระดูกอ่อนดามไว้ครับ ลองจับดูสิ มันก็จะขึ้นทรงเป็นท่อกลวงๆอยู่ได้ อย่างที่สองเขามีฝาปิดกล่องเสียง อันนี้คือกล่องเสียงเราที่มันมีเส้นเสียงอยู่ที่เราใช้พูดนะครับ เวลามีอากาศมาเนี่ยฝาเนี่ยมันก็จะเปิด อากาศมันก็จะไหลเข้าท่อกลวงๆนี้ได้ แต่เวลามีอาหารมาเนี่ยฝามันก็จะปิด อาหารก็จะโดนดันเข้าท่อหลังแทน แต่มันจุกจิกกันอยู่แค่ตรงนี้ครับ มันต้องพลาดได้อยู่แล้ว เวลาที่เราพูดไปกินไปเนี่ย อากาศมันก็จะเข้าออกท่อหน้า อาหารมันก็จะเข้าเข้าเข้าท่อหลัง มันก็จะมีจังหวะที่มันปิดพลาดครับ อาหารก็จะมาเข้าท่อหน้าแทน ร่างกายมันก็จะดีเทคว่าหุยมีสิ่งแปลกปลอมกำลังจะเข้าปอด นางก็จะไอออกมาครับ เรียกว่าสำลัก เนี่ยเขาเลยไม่ให้กินไปพูดไปเข้าใจไหมลูก